สวัสดีค่ะ
น้องกวางจิรพรรณครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สนุกมาก ม่วนจอยเลยเมื่อกี้
ม่วนค่ะม่วน
ม่วนเลย เพลงนี้ชื่อเพลงว่า
คำไอ่ค่ะ
คำไอ่ ได้ข่าวว่านี่คือได้รับบรีฟโดยตรงจากพี่หม่ำเลยใช่ไหมเพลงนี้
พี่หม่ำเรียกไปบีบที่บ้านเลยค่ะ
พี่หม่ำบอกว่าอะไรบ้างครับ
พี่หม่ำบอกว่า ไอ้มีเพลงเพลงหนึ่งไอ้ตัวห้อง
อืม
คำไอเป็นสาวบ้านนอกพี่หม่ำร้องมาแค่นี้เป็นนอนสิหลอกอย่ามาเด้อพี่คำไอเป็นสาวบ้านป่าแค่นี้ค่ะ แล้วก็ให้เวลาหนู5 วันไปทำเพลงมา
ให้มาแค่ท่อนเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้เวลา5 วัน
ใช่ตัวเฮ็ดได้บ่หามือพี่หม่ำบอก <laughs> ถามหนูแบบนี้ก็เลยแบบต้องได้แล้วเหรอพี่
คือเขาโทรให้เราไปที่บ้านเขา
ใช่ค่ะใช่
โทรศัพท์คุยกันก็ได้ แค่ท่อนเดียวเนี่ยนะ
ใช่พี่หม่ำบอกว่า
แต่เราก็ทำได้เต็มที่
ก็พยายามสุดความสามารถค่ะ
แล้วเพลงนี้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับคำไอค่ะ
อืม
ใช่ ก็มีภาษาสกุล
ครับ
ก็เข้ามาด้วย อันนี้ก็ได้พี่ๆวงละไมช่วยเรียบเรียงในเรื่องของเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีด้วย
ฮะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่เราได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้รู้สึกไงบ้าง
โคตรเป็นเกียรติเลยค่ะ ไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหนูจะได้รับเกียรติแบบนี้ และมันเป็นอะไรที่มีความหมายต่อชีวิตหนู เพราะว่าพี่หม่ำเนี่ยหนูเกิดมาหนูเจอพี่หม่ำเลย หนูรู้จักแหยมยโสธรเลย
หนูเกิดมาหนูเจอพี่หม่ำอยู่ข้างๆเตียงคลอดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ
ได้ดูหนัง
ติดตามผลงาน
ติดตามผลงานใช่ค่ะ
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ และที่สำคัญคือตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆนะฮะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะขึ้นเวทีมาเยอะมากๆเลย เวทีนี้เป็นเวทีแรกที่ได้ใส่ชุดนี้ เพราะว่าพี่หม่ำสั่ง request เลยว่าเปลี่ยนชุดเขาไม่เอาเสื้อยืดกางเกงยีน ไม่เอาหน้าผมแบบนี้ หนูก็เลยได้ร่างนี้ค่ะ
request ทุกอย่างเลยจาก
ใช่ค่ะ
คุณหม่ำ
ใช่
นะฮะทำได้เต็มที่มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วอยากจะให้น้องกวางช่วยเชิญชวนหน่อยได้ไหมว่าทำไมถึงต้องดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็เชิญชวนพี่น้องชาวไทยแล้วก็สปป.ลาวด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไปด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งผลงานที่พี่หม่ำนะคะ ได้สร้างไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูไปอีกนานๆไปเลย ก็อยากจะเชิญชวนทั้งสองประเทศนะคะ สนุกแน่นอนนะคะ
ทั้งชาวไทยแล้วก็สปป.
ทั้งชาวไทยแล้วก็สปป.
ลาวด้วย
ลาวด้วย
นะฮะ
ค่ะ
มีอะไรให้พวกเราได้ติดตามน้องกวางอีกไหมตอนนี้หลังจากนี้
หลังจากนี้ก็มีผลงานเพลงปล่อยไปเรื่อยๆค่ะกำลังจะปล่อยเพลงต่อไปชื่อเพลงเปิดใจปุ๊บอกหักป้าฝากด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากเพลงนี้ด้วยค่ะ เพลงคำไอ่ค่ะ
ติดตามอย่างแน่นอนนะครับทุกช่องทางเลยม่วนแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับน้องกวางจิรพรรณครับขอบคุณนะครับ
ม่วนแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ